นำโชคตื่นแล้วเหรอ
นำโชคกำลังจะกินน
โอ
มน้
พ่อจะให้กินนมแล
น้มแล้วนะ
ว
นำโชคจะกินนมแล้ว
พ่อจะให้นำโชคกินนมแล้วเหรอ
อืม อืม
ปาดนำโชคกินนม
อ้าว ไม่สน
บ่พ่อให้ก็ให้ให้ไปได้นี่
ลุงจิมไม่สนไม่สนลุงจิมแล้ว
นำโชคจะกินนมแล้วนะ เอฟ ซี
อืม อย่ากวนผมอย่ากวนหนู หนูจะกินนมเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
คอยดูเอฟชายจะเอานมให้น้องกินแล้วนะคะ
ดูดูดูเขารู้ว่าเขาจะกินนมแล้วเขาจ้องอยู่นั่นน่ะนะ อย่ายุ่งอย่ายุ่ง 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 อย่ากวนใจ อย่ากวนใจ
อารมณ์เปลี่ยน
กินนม
อารมณ์เปลี่ยนแล้วเมื่อเช้าอารมณ์ดีดีเลย
เออตอนนี้
เขายังอิ่มเลย
ตอนนี้ง่วงก็ง่วงเสียงดังก็เสียงดังอะไรทีนี้ง่วงก็ง่วงหิวก็หิวอะไรทีนี้นะ
ตอนนี้หิว
นม
ดู
น้องนำโชคมาแล้วนะคะ เอฟ ซี อ้าวเช็คเช็คเช็คเขย่าเขย่าเขย่าอ้าวเช็คเช็คเช็ค
อุ้ย อุ้ย อุ้ยเลยเหรอฟุดฟัดเลยเหรอ
ชนเลยชนยายนี่เลย
เขย่าเขย่าเขย่า
ฟุดฟัดเลยเหรอฟุดฟัดเลยเหรอ
ชนยายนี่เลย ชนเลย
ฟัดฟุดฟัดเลย
ชนยายนี่เลย
มี มีอาการฟุดฟัดฟุดฟัดเลยนั่นน่ะ
ชนเลย ชนเลย เอาชนยายนี่เลยลูกชนเลย ยายนี่มากวนหนูทำไม ยายนี่มากวนหนูทำไม ยายสมอนมากวนหนูทำไม
ดูลุงจิมนะ
เอาเลยเอาเลย
อืม
ระวังเด้อยายสมอนเด้อ
ระวังนะเขาคิดว่าเป็นเพื่อนเขาเขาไล่เลยนะ
น้องมาโชคมาแล้วนะคะเอฟ ซี
เออ
เออเห็นไหมเมื่อวานนี้เขาไล่แม่เขาน่ะ
โชคมาแล้วน้องนำโชคตื่นแล้วนะคะตอนนี้
เขาคิดว่าเป็นเพื่อนเขาเขาไล่แบบ วิ่งไม่ใช่ชีวิตเลย
อ่ะมามากินนมนมมาแล้ว
เขาคิดว่าเพื่อนเขาน่ะ
นมมาแล้ว
มาเร็วๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย
หิวแล้วหิวแล้ว
หิวแล้วหิวแล้ว
เดี๋ยวหนูจะเดินไปเอาเองเลยวะสิ
หิวแล้ว
พ่อมาแล้วหนึ่ง
หิวแล้ว
อุ้ยเมื่อไหร่จะได้กินเนาะ
หิวแล้ว
เขย่าอยู่เช็คเช็คอยู่เลย
อุ้ยเมื่อไหร่จะได้กินเนาะ
มา
มาแล้ว
ไม่
อ้าว
ไม่
คืออะไรอะใช่
บอกถ้าเอาหลอดน้อยก็ได้กินได้อยู่
เขาแยกเลยแล้ว
ฮะ
เขาปัดลุงจิมออกเลยเคยทำแล้วไอ้ตัวนี้แหละเขาดันเอาหัวดันออก
บอก เหรออ๋อลองเหรอ ลองลองอีกสิ
ปล่อยไหมปล่อยสายไหมนี่
อ่ะอย่าปล่อยอย่าปล่อยมันถึงมากวนผม
ปล่อยเลย
มันจะมากวนอยู่นี่
ปล่อยทำไมมันจะกวน
กวนเลย
มันจะมากินขวดนมนี่เรา
เขากำลังจะเอานมให้น้องกิน
กินเลย
จำไม่ในหกอ่ะ
ยังมันจะ
ช้าช้าแบบนี้ไม่ทันโชคเลยนะโชคเนาะ ทันโชคเนาะ
เออ โชคหิวเลยนะ
เออพ่อพ่อช้าไง เอาเลยเอาเลยลูกเอาเลยจัดการเลยจัดการยายนี่กับยายสมอนเลยเอาเลย เอาเลย
ให้เขามีระเบียบวินัย
เอาเลย
ให้เขา
เขารออยู่
ให้เขาหิวหิวก่อนแล้วก็จะกินได้
กินหมดกี่เท่าไหร่ขวดหนึ่งกินหมดเลยไหม
เยอะ
ฮะ
รอบละหกลิตร
โอ้โห กินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เพราะว่ามันมันเป็นนมผงมันไม่ใช่นมแม่ถ้านมแม่เขากินไม่เยอะเพราะว่านมแม่มันมีแคลเซียมอยู่แล้วไง
อ๋อ
มันมีแคลเซียมมีโปรตีน
หนูต้องหัดกินหญ้าด้วย
อ๋อ
อันนี้เป็นนมผงซึ่งสารมันก็ไม่เยอะเหมือนนมแม่
ลูกเด้อ นะ หัดกินหญ้านะไม่งั้นนมไม่โตนะ
อืม
ใช่ไหม
ย่าไม่มี
อารมณ์บดีนะ
ที่แน่อีกสามเดือนได้โตกว่าลุงจิมอยู่หรอก
อืม
เพราะลุงจิมอะ
หนูทำอะไรลูก
ลุงจิมไม่โตแล้วลุงจิมบอกลุงจิมไม่โต
นู่นเพื่อนมาแล้วเพื่อน
หนู
แล้วลุงจิมให้
มาแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
ให้หลานกินแล้ว
อะไรนั่นคืออะไรนั่น โอ้
แตงก็แตงแตงก็เอามาจากสวน
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ป๊า
เขือโหระพาก็มาจากหลังบ้าน
ดจะแกงเหรอลูก
แตง เขือเปาะผัดมะเขือเปาะ
ผัดมะเขือเปราะ
มะเขือปอแปะกระเพาะหน้าแว่น
มะเขือเปาะแปะกระเพาะหน้าแว่น
ผัดพริกแกงอร่อย
เมื่อไรเนาะหนูจะได้กินเนาะ หนูรอนานแล้วนะ
เอาหมอนมาไปข่อยสินอนทาแล้ว
อืมใส่ที่นั่นทาแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
กินทีขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โหยั่วน้ำลายอยู่นั่นแหละ
ถอยเด้อคนจะไปป้อนทั้งคนเด้อ
ข้างนี้เหรอ
บ้านเจ้านั่งเขาจะไล่เจ้าน่ะ
ดีเลยค่ะ
เอามุมนี่เหรอเนี่ย
หนีเขาจะนั่งอ่ะน่ะ
เอาเลย
อ่ะ
โอ้โหเขาได้กินนมแล้วนะคะเอฟ
มันจะมาเองจะรู้เองแหละบนละรู้ละ
ซี หมดแล้วเขาเห็นขวดนมแล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องโอภาสใจอีสาน
มาดูแอดชัยเอานมให้น้องนำโชคกินนะคะ
ปล่อยโดดนะนี่
เอฟซี
ต้อง
ปล่อย
นะคะ
ปล่อยต้องเข้ามุมนี้
นี่นะคะ
ปล่อยวะ
นะ
บออย่าปล่อย
ปล่อยมันจะไป
ปล่อยไม่ได้ เดี๋ยวเขาก็วิ่งอีก
นี่นะคะ
เอาไปไอ้มูลไปเลย
นำโชคจะกินนมแล้ว
ขอบคุณค่าก่อนลูกขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าก่อนเร็วๆขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนขอบคุณ
โอ้ยน้ำลายเหือหยกโยกแล้วผมหิวนะนะ โอ้
โอ้เป็นแต่แซ่บแท้
ยเป็นแต่แซ่บ
โอ้โหจะหมดขวดแล้วนะน้องนำโชคกินนม
ดังชวดชวดแล้วนะ
สามขวดทุกท่าน
แล้วนะคะ แอดชัยเอาน้อง
เช้าเที่ยงแรกเลยบ่
ให้กินสามขวดเลยนะคะ
เช้าเที่ยงเช้าเที่ยงเย็นแล้วก็ก่อนนอน
สี่เถื่อ
สี่รอบ ก็
อีพออีแม่
ตกวันละถุง
แม่ก็มาดูลูกสาวกินนมหรือยังอะนะ
แม่เขาเข้ามาใกล้ไม่ได้หรอกโดนแน่
แม่เขามาใกล้ไม่ได้เขาคิดว่าเป็นเพื่อนจะมาแย่งเขา
เหรอ อ
โดน
ื
คิดว่าเป็นเพื่อนจะมาแย่งเขา
ม จะหมดขวดแล้วนะคะ เอฟ ซี แป๊บเดียวเองนะ
ครับ มีไว้ประมาณนี้ครับครับ
อื
ครับ
ม
อย่าลืมนะครับ
โอ้โห
ส่งหัวใจให้น้องนำ
น้องนำโชคกินนม
โอ้
โชคนะครับ
น้องน้ำโชคดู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 กินนมนะ
ทุกท่าน แล้วก็อย่าลืมดูผลิตภัณฑ์นะครับ
กินทีสามขวดเลย
แบบหิวหิวหิวหนูหิวหนูหิว
ของลุงพลป้าแตนนะ
หนูหิวหนูหิว
โอ้หมดแล้ว หมดขวดแล้วค่ะ
โอ้โห หมดขวดแล้วอิ่มไหมเนี่ย
ขอบคุณค่าด้วยนะคะลูก
กินหมดสามขวดนี้เหรอ โอ้โห
โอ้โห
ก็หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว โอ้โห หมดเกลี้ยงเลยนะคะ
อ้าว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 
ดูเขารู้อีกว่าเขายังไม่อิ่ม
เดี๋ยว
ดูไม่อิ่มไม่อิ่ม
อ้าว
เดี๋ยวขอบคุณค่าก่อนขอบคุณก่อนลูกขอบคุณก่อน
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยายสมรขอบคุณค่าก่อน
น้องนำ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยดูดิ หิวมากเลย
โอ้ย
ครั้งแรกนะคะเพิ่งเห็นน้องนำโชคกินนมนะคะ
อืม
ดูแต่ในคลิปแอดชัย
แม่กินได้
ไม่เอาค่ะ
เหลือเหลืออยู่ครึ่งขวด
แม่ไม่กินค่ะแม่ไม่หิว
เหรอ
แม่กินนมกล่องอะ
อ๋อกินนมกล่อง
นมเอ่อนมนี้ให้น้องกินให้น้องนำโชคกินเถอะ
แม่กินไม่ต้องกินข้าวทั้งวันเลยขวดเดียวพอ
ขวดเดียวสงสัยอิ่มถึงพรุ่งนี้
สองวิ
เรากินแบบที่มันมีแคลเซียมสูงกว่านี้
โอ้
เออเสียงหาวอย่างน้อยเทิง
โอ้ย
หาวเลย
ฝากกดไลค์
นำโชคกำลังกินนมเด้ออย่างอร่อยอร่อยพี่น้อง
ฝากไว้ตรงนี้นะคะ
อ้าวเสียงดูดนม ครั้งแรกที่เห็นน้องนำโชคกินนมนะคะ อืมเสียงดูดนมแป๊บเดียวหมดขวดนะคะ เอฟ ซี ขวดที่สองแล้วนะนี่ วันหนึ่งกินกี่รอบนะ
สี่รอบ
สี่รอบโอ้
หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้โหยังไม่อิ่มอีกรู้อีกว่ายังอยู่ทำไมเขารู้
กินทุกวัน
ขอบคุณค่าก่อนลูกขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยิ่งโตยิ่งกินเยอะ ถ้าไม่อิ่มเขาก็จะวนอยู่อย่างนี้
อืม เสียงดูดไหม โอ้
หมดแล้วลูก หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
ไม่ได้พ่อจัดการให้ก่อนนะ
โอ้โหเสร็จแล้วลูกหมดแล้วพ่อให้กินสามขวดนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สมรชาแนลด้วยนะคะน้องนำโชคกินนมหมดสามขวดเลยนะคะ
ได้ หมดแล้วพอละ มาพ่อดูดนี่ มา มายืนก่อนมายืนก่อนมายืนก่อนยืนก่อน
หอมพ่อก่อนลูก
ยืนก่อน
ขอบคุณค่ะ
กินนมอิ่มใหม่ๆ
หูท้องตึง